เปิดภาพสถานที่จัดงานแตงโมนิดา ณ คริสตจักรเสรีภาพกรุงเทพ อลังการมาก หลังจากมีการเปลี่ยนสถานที่การจัดงานให้แก่แตงโมนิดาใหม่เป็นคริสตจักรเสรีภาพกรุงเทพ แขวงและเขตสะพานสูง ทางด้านของนายธวัช ชัยศิริ อายุ ห้าสิบ ปี ซึ่งเป็นสมาชิกคริสตจักรเสรีภาพ ได้กล่าวถึงความพร้อมในการจัดเตรียมสถานที่จัดพิธีไว้อาลัย แตงโมนิดา พัชรวีรพงศ์ อายุ สามสิบแปด ปี นักแสดงชื่อดังว่า ขณะนี้ทีมงานสตาฟอยู่ระหว่างการจัดเตรียมในส่วนของสถานที่เก้าอี้ ซึ่งที่แห่งนี้สามารถรองรับจำนวนผู้เข้าร่วมงานได้มากถึง หนึ่งพันสองร้อย คน ในส่วนของลานจอดรถรองรับได้จำนวน ห้าร้อย คัน อย่างไรก็ตามเดิมทีสถานที่สามารถรองรับผู้คนได้มากสุดถึง สามพันห้าร้อย คน แต่เนื่องด้วยสถานการณ์โควิด จึงจำเป็นต้องมีการเว้นระยะห่าง ทำให้ต้องจำกัดจำนวนลดลงเหลือเพียง หนึ่งพันสองร้อย คน ส่วนในเรื่องของการตกแต่งสถานที่จะเป็นทาง Church of Joy เป็นผู้ดำเนินการ เนื่องจากทางคริสตจักรเสรีภาพจะดูแลเฉพาะในส่วนของสถานที่และการอำนวยความสะดวกเท่านั้น โดยพิธีกรรมดังกล่าวจะจัดขึ้นในช่วงระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสาม มีนาคมนี้ ในรูปแบบของคริสเตียน สำหรับความพิเศษของสถานที่แห่งนี้คือ ระบบเสียงระดับโลก จอ แอล อี ดี ขนาดยักษ์ เจ็ดคูณยี่สิบสอง เมตร ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย หากนับเฉพาะสถานที่ในอินดอร์ ดังนั้นคาดว่างานของแตงโมจะต้องยิ่งใหญ่อย่างแน่นอน ทั้งนี้ยืนยันว่าการใช้สถานที่แห่งนี้ไม่มีค่าใช้จ่าย ซึ่งกรณีที่มีข่าวว่าต้องเสียค่าใช้จ่ายสถานที่วันละประมาณ ห้าถึงหก แสนบาทนั้นไม่เป็นความจริง ซึ่งงานนี้ก็มีทางด้านของคุณเอสุภชัย และคุณอ้ำพัชราภาเป็นเจ้าภาพในการจัดงานในครั้งนี้ด้วย ทิ้งท้ายกันเหมือนเช่นเคย ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องกิจกรรมทำกิน และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อรับรู้ข่าวสารรวดเร็วก่อนใครค่ะ